กูเล่นเลนทองบ่เป็น
อ้าว มึงเล่นเทนน้องเป็ดมึงเล่นโกโก้กับปูป้าดิ
เอาแล้ว ควายกูบ่มีตัวละคร
โอ้ยควายของแท้ ปกติมึงเล่นอย่างวะเล่นฮาราบิเออมึงเล่นอย่างกระโหนั่นแหละ
<laughs> มันเล่นกวีนีเวียมึงสิเล่นตัวเหี้ยอย่างเราบัดนี้อลิสวะ
กูมาแลกเล่นกันกูเล่นจูซิน จูซินไม่สิได้ปะวะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
ว่าแล้ว เอาคือเล่น
กูสิเล่นตัวเหี้ยอย่างวะสูเดี๋ยวกูไปเล่นไลลาเลยฮามันนี่
ไม่ถึงมือ
ปีเลย
เฮ้ย กูสิเล่นเมลิสาได้ สิไหวคาลีบ่กูว่ากูบ่ไหว
มึงไหวอยู่ติ ตีบอก คารีมันไม่เอาตีไว้มันเอาฟิกเกอร์
เออไหวอยู่ฮิวดาที่แท้มันมาทิลดา อีโนฮีอีควายอีสันดาน เฮ้ยตานี้เขาจะบ่มีแทงใครแด มีแต่ซัพพอร์ต
มาทิดาแห่งแห่งตัวป่วนอ่ะพุทธยาน
โคตรน่ารำคาญ
ตี เยอะนี่
เอออีเหี้ย
เอามาเลย
เลิศเลิศเลิศ
โอ้ยนางยิงกู นางยิงกูจะตายนางยิงนางยิงกูจะมรณะ
นักยิงกูสิมรณะมึงฮิตมานะ
มาดิ มึงไหว
บ่หิว
ฮิวดูอีควาย
บ่บ่หิว เออแล้วเอามาเลยเออ เออเอาแม่งหายไปสิ
โอ้ฮิวกูได้ซื่อๆมึงก็บ่ฮิววะ
เยอะได้อีกที่อ่ะ มันก็จะตายแล้ว บ่สนเอาของกัน
ระวังซาเวียมันจะลงซาเวียมันลงตีบอก ไม่ได้ลงตีบอกมันอยู่นี่มันไม่ลง
เฮ้ยสีหอมมันจะตายแล้วสีหอมเอามันดู
มันจะตายแล้ว
โหกูบ่สนหิวคิว
ไว้อีกที่อ่ะ เอ็มมอร์นิวคิวมีเป็นโดยเอ็มมอร์นิวยัง
ตามยอด
เอ็มมอร์นิวเอฟซีเป็นโดย
สีหอมอย่าปั่น
<laughs> กูจะตายเพราะเสียงสีหอม
เสียหวย
เอ็มออนิวกู ออน โอ๊ย
โง่อีก เฮ้ยอย่าเคลียร์อย่าเคลียร์สีหอมอย่าเคลียร์
เอ็มออนิวอีกสกิลมีเป็นรอย
อีแต๋วเบี้ยว
เฮ้ยสีหอมมึงบ่ต้องเคลียร์บ่ต้องเคลียร์ให้มันย่างมาเอาเองที่ตายแล้วค่อยตีเออมึงอย่ามึงอย่าตี
อีมาทิดาบังอาจลาดลาดเตาทีมเฮามันต้องฝึกไส้
บ่กูจะต้องจับป้อมมัน
มาพูปึ้งเหี้ย
ไปช่วยเขาเจ้ากัน
เดินมึงไปรถก็ตัวเดียวไว้อยู่
มึงจะมาตัวอย่างแม่งจนฆ่ากันแล้วแล้ว
มึงไปรถสีหอมกูไหวอยู่มันมันบ่มีอันนั้นหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
เอ๊ะไปไหวนางไหววะหวยไหวก็แบบ
อืมไหว
มาทิดาอยู่นี่มาทิดามันต้องจะลงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวอีเหี้ยเวทเดินลงอีเหี้ยควยบุกไปละ
เอ็มออนิวสกิลมีเป็นรอยออก
อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย อืมเกือบมรณะเอามาเลย
เออรถอีควายอีนอหีมึงเอ้ยเนาะมึงกาจะมาสู้กับกูวะ
ออกเม็ดเขียวกูว่าออกเม็ดเขียวออกมาเลย
วายนะกลัวมากที่
ย้ายมันวาร์ปมาเว้ยไหวมั้
เอออีมาทิวดาก็แพง
เหี้ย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 
อีควายอีเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
ตายอีสัตว์
โอ้ย
มองเห็นไม่เคย
นี่ยิงบนทัน
อีสีหอมมันคือมากดอันตี
แสดง
กดแล้วควยกูบนทันอีสัตว์
มันคือมากดไวก็นี่มึงถ่ายกูตายมึงจึงกดตี
เขาจะไปหู้อีสัตว์คุยคือกดบนทันกระทึกได้อีสัตว์คุยคือมึงมาเล่น
เฮ้ย มันมาจอบ
เออกูจะด่ากูจะด่า
มึงเบิ่งดูเขามาเติมมึงอะ
สีหอมเคลียร์คลิปให้แน่ สีหอมเคลียร์คลิปให้แน่ทำทำดีกับไปถูกแล้วมามามึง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 มา
<laughs>
สบายมึงมายิงมันมึงยิงมันมันยิงมันมันบิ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 น
ลองขี่แม่มัน เออเลิศมึงมึงมาจอป้อมดูป้อมมันจะแตกแล้วนี่
ได้
เหลือบาทเดียวนี่
ไอ้ว่ามันได้เรามึงปั้นยัง
ทีมโง่สิบห้าโอ้ยบ่แม่นขอโทษ
อีสบายรุด
หลุดหลุด <laughs>
ไปเสียงในหัวดัง
หึมึงว่ากูควรออกอันกรงเล็บบ่ดูดเลือดอะบ่กูจะออกตีไว
โอ๊ยโอ๊ยมาทีละมาทีละมาทีละ
เอามาเลยดิ
เนียนเจอไปแล้ว
อีหน้าหมามึงเอ้ยเนาะสุ่มมาเจาะเลนเลนทองเลย
มันมีเกาะ ชอบได้
ออฟก็อันโตทั้งลุ่มมันวะยามันบ่สนเท่าไหร่โต
ระวังฮายาบุสะระวังฮายาม
มันยามันเอากูได้ดอก
ไม่เอาได้จ้า
โอ้ยถอยอีกแล้ว
เอออีหี
เว้ยเกือบตาย
มาแล้วมาแล้วป่าอย่าเพิ่งตาย
อีเหี้ยดีดีที่อันซีค่อยโหลดมาได้อีสัตว์แม่งเกือบตายหวย
โอ้โคตรแหงหานี่นี่ครับกี่บ้านสู่เจาะเลย
กูไม่ตั้งใจผู้หญิงกูตั้งใจ
เขาเจาะเลนเขาปั่นอันเขาปั่นระดับโลกค่ะมีเจาะแต่เลนทอง
ไป
อ๋อฮายาบุสะอีเฮอีสัตว์
ทำเป็นมั่น
ไปเล่นกลาง
มั่นมั่นไล่มั่นไล่มั่นไล่โอ๊ยมันเอา
โอ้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 พวกควายกูตายเลย
ว้ายเหี้ยอีเหี้ย
อ่า
เหี้ย นี่นี่คือบอกบอกพวกนี้คือบอกบ่แหงเลย
โอ้ยบ่ไหวบ่ อีมาทิวดามาทิวหีน่ารำคาญ
นี่ มึงออกดูไฟเฮ้ยทีมเขาไม่มีตัวดูดเลือดด้วยโอ๊ย
อืม
ซาเวียเฮ็ดเป็นหุ่นใจเย็นๆให้กูเคลียร์คลิปก่อนมึงเฝ้าเข้าหยัง
เออเออมันตายเบิดแล้วนะสู
พี่หอมหิวดูอีขวย
สวยไปทอง
<laughs>
พี่หอมแอน
โคตรควร
โอ้ยมันเอาเต้าอีกแล้วตุนสาม
เออ
ไปลากันดู
ป้าเขาเล่นเก่งเนาะบ่เก่งเท่าป้าเขาดอกเกือบหลุดเกือบหลุดเมื่อกี้นะเหี้ยเอ้ย
อีเหี้ยอีเหี้ยอย่าเข้าไปอีเหี้ยใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะพี่ก็ควรใจเย็นอีเหี้ยกูจะตายอ๋อเจ๊เจ๊เจ๊อีเหี้ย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 เออโบตายเฉยเลิศอยู่
โอ้ยกูจะตายอีนี่มันอีนี่มัน
มีคุยได้โอ้ยอีกวินีเวียอีควายมันมาตามกูเฮ้ยกูเสียอันตีแล้วมันมาตาม
ปั๊บปั๊บ
กูย่านกูย่านหายาออกติดไฟกัน
อีเหี้ยขยะกูจะ
ออกตัดเลือด เอาควันถอยจะมาเคลียร์คลิปดันเลน
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยมันบินมันบิน มัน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 
เอามันดิ
โอ้ยแล่นมาทันมัน
เฮียปากูปากูปากู อยู่บนสัน
โอ๊ย โอ๊ย หามึงหามึง โอ้ยอีสปาย เออเลิศ
เดือด
เออเออเออ
เฮีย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 
กูถอยก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสู ชิวๆ
เดี๋ยวไอ้จีเล่นหลังไป เล่นเล่นน้ำหนักก่อน
สู้สู้เว้ยนี่นะมันแม่นไผ สู้ซุ่มจัดโลกวะ
แมนแมน
เออ กูนึกว่าคนอยู่ในโรงเรียนเกือบด่า <laughs> ทีมเขามีแต่เวกูสิออกอะ รถฮิว
เพื่อนอยู่ด้านด้านคัน
เฮ้ยเขาเอาเต้าเขาเอาเต้าเอ้ยเขาเอารอดลงลง มามามา
เต่า
ว้าย กูตายบนอีสัตว์คุย
เออ
ใจเย็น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 
กู
อีเหี้ยปากู ปากูปากูตายแล้วโอเค
เฮ้ยบ่เป็นหยังกูว่ากูเอารอดได้เฮ้ย
เลิกเลิกเลิก
เออ
ถอย
บนท้อยเขาจะตายแล้ว ตายแล้วโอเค
<laughs> จีหอมแมงลาดรอดกูมา
อีเหี้ยอีเหี้ยถอยอีสัตว์คุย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 
โอ้ยน้องมึงก็ย่างหนีกูเนาะอันพวกอันห่านี่ก็ได้
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อีสปายยายรักกู
อืม นั่นนั่นนั่น
มึงเจอกูจ้ะ
โบตายคุย
เลิศ เสร็จปะนี่
เอาอันนี้ดูมันคือมั่นแท้
บาปแหละ ไล่มันไป
กูจอป้อมอย่างเดียวเฮ้ย
เออสปายจบเลย
เออเออเออกลัวกูจบได้อยู่
ไปจัดการเลยเลยเลย
<laughs>
นะ
บ่ทันจะพวกควายพวกโง่ <laughs>
มึงเป็นหัวห้องมึงสิบอกให้กูเฮ็ด จูซิน
เออเล่นยาจะมึงกล้าเห็นเห็นสัตว์แม่งปล่อยให้มันได้ลาเตาสามที